สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวันจากการอ่านไพ่ยิปซีนะครับเป็นดวงประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดนะครับ การอ่านไพ่ยิปซีเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ เพราะว่าชีวิตแต่ละคนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันนั้นอาจจะมีความแตกต่างกันหรืออาจจะมีคล้ายคลึงกันบ้างนะครับ แต่ในแต่ละวันนั้นมีหลายเรื่องหลายราวนักที่เกิดขึ้นในแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นคำพยากรณ์ที่ออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับรับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณการกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณในคำคอมเมนต์ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสักคนด้วยนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันอาทิตย์นะครับหรือชาววันอาทิตย์ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญในเรื่องของการงานของชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็โอกาสดีๆ ในการเริ่มเกี่ยวกับงานใหม่ งานที่ดีๆที่จะสร้างความมั่นคงมีความเติบโตสร้างความมั่งมีมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีในอนาคตนะครับ จะเป็นโครงการใหม่ที่ได้รับการวางแผนที่มีความรับ มีการรัดกุมมีความรอบคอบเป็นอย่างดีนะครับเพื่อที่จะให้เกิดผลที่ดีในอนาคตนะครับ The Empress ในเรื่องของการเงินของชาววันอาทิตย์ การเงินวันนี้ รายได้รายรับที่มีความมั่นคงมีความอุดมสมบูรณ์นะครับธุรกิจที่สร้างรายได้รายรับที่มีเข้ามาอย่างถาวร ด้วยผลประกอบการที่ดีนะครับ แต่รายจ่ายของชาววันอาทิตย์ก็มีให้จำเป็นต้องจ่าย มีอยู่เช่นกันนะครับ จ่ายออกพอสมควรในวันนี้ แต่ก็ไม่ได้มีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินแต่อย่างใดนะครับ Strength ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์ สำหรับคนโสดนะครับ ก็มักจะหาคู่ยากคงอาจจะเป็นเพราะ เลือกเยอะเลือกมากก็ได้นะครับ ไม่ถูกใจใครง่ายๆนะครับ บางคนก็อาจจะไม่คิดที่จะง้อใครนะครับ อยู่คนเดียวก็มีความสุขดีอยู่แล้ว ส่วนคนที่มีคู่ก็อาจจะมีใครที่ชอบในการควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอยู่ในการควบคุมของตนเอง หรือไม่ก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นยอมที่จะอ่อนน้อม ยอมรับ ยอมรักให้อีกฝ่ายนั้นควบคุมความรักความสัมพันธ์อย่างเต็มอกเต็มใจนะครับ ในเรื่องสุขภาพก็มีความแข็งแรงดีนะครับ จะมีก็ในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อส่วนต่างๆจากการทำงานนะครับ ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์การงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันจันทร์หรือชาววันจันทร์นะครับ The High Priestess ในเรื่องของการงานของชาววันจันทร์นะครับ งานที่ไม่ค่อยชัดเจนนักในวันนี้นะครับสำหรับงานของใครบางคนนะครับ ก็มีอะไรที่อาจจะคลุมเครือไม่ค่อยชัดเจนอะไรมากนัก ว่าผลงานในวันนี้นั้นจะออกมาในทางบวกหรือทางลบนะครับ บางทีดูว่างานนั้นจะไปได้ด้วยดีแต่อาจจะเกิดการปรวนแปรขึ้น นะครับ ก็กลายเป็นแย่ก็ได้ หรือบางทีดูว่างานนั้นจะแย่ แต่อาจจะกลับกลายออกมาเป็นผลดีเป็นที่พึงพอใจก็ได้นะครับ Five of Wands ห้าไม้เท้าในเรื่องของการเงินของชาววันจันทร์นะครับ วันนี้อาจจะเกิดสถานการณ์ที่อาจจะยุ่งยากสักหน่อยในเรื่องของสภาวะการเงินในวันนี้ก็เป็นได้นะครับ กับเงินที่อาจจะไม่ค่อยคล่องตัวนัก หรือใครที่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินในวันนี้ ก็อาจจะหาผู้ช่วยเหลือนั้นยากนะครับ หาผู้ช่วยเหลือไม่ได้ วันนี้ชาววันจันทร์จึงควรที่จะวางแผนในเรื่องของการเงิน ดีๆนะครับ วางแผนอย่างรอบคอบ King of Wands ราชาถือไม้เท้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันจันทร์ ชาววันจันทร์คนโสด ที่จะได้พบกับคนที่มีฐานะดีมีการงานที่มั่นคงอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับในวันนี้ ส่วนคนที่มีคู่ เป็นความรักที่มีความราบเรียบนะครับไม่ค่อยมีความหวือหวาไม่ค่อย จะโรแมนติกมากนักนะครับในวันนี้แต่ก็เป็นความรักที่มีความมั่นคงดีนะครับในเรื่องของสุขภาพ ชาววันจันทร์ก็แข็งแรงดีนะครับแต่การทำงานมากพักผ่อนน้อย ก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้เช่นกันนะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์การงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันอังคารหรือชาววันอังคารนะครับ Eight of Cups หนึ่งถ้วยในเรื่องของการงานของชาววันอังคารวันนี้นะครับ งานที่รักงานที่ชอบงานที่พึงพอใจปรารถนานะครับก็จะได้เริ่มต้นในการลงมือดำเนินการขึ้นนะครับ เริ่มต้นทำด้วยความรู้สึกดีๆการทำงานก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ดีเป็นที่พึงพอใจนะครับ Nine of Swords เก้าดาบนะครับ การเงินในเรื่องของการเงินของชาววันอังคารชาววันอังคารก็ยังมีความคิดกังวลอยู่กับสภาวะของการเงินในวันนี้นะครับ กับรายจ่ายที่มีอยู่ที่จะต้องจัดการหมุนเวียนเงินให้ทัน หรือบางทีก็อาจจะมีการคิดมากคิดเกินเหตุคิดมากไปกว่าความเป็นจริงก็ได้นะครับ Wheel of Fortune ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดวันอังคารก็อาจจะได้พบเจอคู่ หรือพบเจอใครที่ถูกใจจากการเดินทางเกิดขึ้นก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะไปเที่ยวหรือไปเดินออกกำลังกายหรือไปทำอะไรในที่สาธารณะ ก็อาจจะพบเจอใครก็ได้เกิดขึ้นนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ความรักนั้นก็มีความสุขสมบูรณ์ดีนะครับใครที่คบกันอยู่ก็อาจจะมีการคุยกัน ถึงเรื่องของการที่จะมีการมั่นหมายในเรื่องของการที่จะแต่งงานที่จะสร้างเป็นครอบครัวได้นะครับบางคู่ก็อาจจะมีการรักรักเลิกเลิกนะครับแต่ก็ตัดยังไงก็ตัดกันไม่ขาดสักทีนะครับ ในเรื่องของสุขภาพ ของชาววันอังคารก็สุขภาพแข็งแรงดีนะครับ ระวังในเรื่องของการคิดมาก ก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดขึ้นได้นะครับก็ขอให้ชาววันอังคาร การงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ดวงของผู้เกิดวันพุธหรือชาววันพุธนะครับ Eight of Wands หนึ่งไม้เท้า ในเรื่องของการงานของชาววันพุธนะครับบางคน อาจจะมีการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับหรือบางคนก็อาจจะได้ไปเรียนต่อไปศึกษาต่อก็ได้นะครับ งานมีความก้าวหน้ามีความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงาน และก็มีโชคลาภในเรื่องของการทำงานมีเข้ามาให้กับชาววันพุธนะครับ Page of Wands เด็กถือไม้เท้าในเรื่องของการเงิน สภาวะการเงินของชาววันพุธวันนี้ ก็จะมีเริ่มที่จะ ขยับตัวดีขึ้นนะครับมีทิศทางของการเงินนั้น ไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับแต่ก็ยังมีเรื่องของรายจ่ายที่ยังทำให้กังวลอยู่นะครับ Six of Pentacles อกเหรียญในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับชาววันศุกร์ ก็จะมีการปรับสมดุล ในเรื่องของความรักเพื่อที่จะให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ เพื่อให้มี ระดับความเท่าเทียมกันเกิดขึ้นนะครับหรือบางคนก็จะมีความเต็มใจที่จะมอบความรักให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นอย่างเต็มอกเต็มใจนะครับ ในเรื่องของสุขภาพชาววันพุธ ก็มีความแข็งแรงดีนะครับแต่ก็ระวังในเรื่องของการ ที่อาจจะเป็นไข้เกิดขึ้นได้นะครับที่อาจจะทำงานเพลินและก็ ลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับก็ขอให้ชาววันพุธ การงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันพฤหัสบดีนะครับหรือชาววันพฤหัสบดี Ten of Pentacles สิบเหรียญนะครับในเรื่องของการงานของชาววันพฤหัสบดี งานที่ทำในครอบครัวก็มีความมั่นคงมีรายได้ดีมีความราบรื่นเป็นอย่างดีนะครับ ก็มีความสุขมีความอบอุ่น หรือใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับก็มีความเติบโตรุ่งเรืองดี ซื้อมาก็ได้ง่ายนะครับหรือจะขายออกไปก็คล่องตัวดีให้เกิดผลตอบแทนได้รับเป็นอย่างดีนะครับ The Moon ในเรื่องของการเงินของชาววันพฤหัสบดีนะครับ การเงิน อาจจะมีเรื่องให้คิด มีความกังวลในการเงินได้นะครับ ในวันนี้ที่อาจจะรู้สึกว่าการเงินนั้นอาจจะไม่ค่อยมั่นคง หรืออาจจะมีความกังวลเกินเหตุเกิดขึ้นเกินความเป็นจริงก็ได้นะครับ แต่ก็ระวังในเรื่องของการที่จะเสียทรัพย์สินได้นะครับ มีโอกาสที่จะสูญเสียเงินทองได้ หรืออาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ก็ให้มีความรอบคอบ มีความระมัดระวังนะครับในวันนี้ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ความรักของคนโสด ก็อาจจะพบเจอรักที่มีคู่แข่งนะครับ ที่ต้องใช้ความพยายาม หรือต้องต่อสู้กับตัวเองเพื่อที่จะเอาชนะเอาใจเขามาครอบครองให้ได้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่บางคนก็รู้สึกว่าจะเหนื่อย ที่ได้เพียรพยายามกับความรักอยู่เพียงลำพังฝ่ายเดียวนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นรักที่ดีๆ ในเรื่องของสุขภาพนะครับ จากวันพฤหัสบดี ก็ระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อที่เกิดจากการทำงานนะครับ และก็ระวังในเรื่องของการคิดมากนะครับ ที่อาจจะทำให้เกิดความเครียดขึ้นได้นะครับ ก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดี การงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันศุกร์หรือชาววันศุกร์นะครับ Ten of Cups สิบถ้วย ในเรื่องของการงานของชาววันศุกร์นะครับ ความอบอุ่นในการทำงานที่คนในครอบครัวก็ให้การส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดี หรืองานที่ทำธุรกิจร่วมกันกับครอบครัวนะครับ ก็มีความอบอุ่นกลมเกลียว การงานมีความมั่นคงเป็นที่พึงพอใจเป็นอย่างดีนะครับ Seven of Cups เจ็ดถ้วยในเรื่องของการเงินของชาววันศุกร์นะครับ การเงินวันนี้ก็อาจจะมีรายจ่ายที่ทำให้อยากซื้ออยากจ่ายมีมากสักหน่อยนะครับ ที่เห็นอะไรก็คิดอยากที่จะได้อยากที่จะซื้อเกิดขึ้นนะครับ ก็ให้ไตร่ตรองดูดีๆนะครับ อะไรจำเป็นซื้ออะไรไม่จำเป็นซื้อนะครับ จะได้มีความประหยัดในเรื่องของการเงินนะครับ Nine of Pentacles กล้าอาเก้าเหรียญนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็เป็นช่วงวันเวลาที่มีความสุขกับตัวเองนะครับ คนโสดก็ยังไม่อยากที่จะมีใครมาเป็นคู่มาเป็นภาระนะครับ ก็อาจจะอยู่คนเดียวที่คิดว่าก็สบายดีกว่ามีคู่ก็ได้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่บางทีก็รู้สึกว่าเหมือนไม่มีนะครับ เพราะว่าบางทีคนรักอาจจะไม่ได้เติมเต็มให้กับหัวใจได้ ที่อาจจะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักความสัมพันธ์มากนักนะครับ ในเรื่องสุขภาพก็มีความแข็งแรงดีนะครับ ก็ขอชาววันศุกร์การงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันเสาร์หรือชาววันเสาร์นะครับ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญในเรื่องของการงานของชาววันเสาร์นะครับ วันเวลาที่รอคอย ที่จะได้รับผลประโยชน์ กับการงานที่ได้เพียรพยายามทำมานานพอสมควรนะครับ หรือที่ได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ ก็ น่าจะเกิดผลลัพธ์เกิดผลประโยชน์ออกมาให้ชื่นใจ ซึ่งเป็นช่วงวันเวลาของการรอคอยรอรับอยู่นะครับ The World ในเรื่องของการเงินของชาววันเสาร์นั้น การเงินสภาพคล่องตัวดี กับรายได้รายรับที่ดีนะครับ บางคนก็อาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะครับ ฐานะการเงินก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะดีขึ้นมากกว่าเดิม มีเงินเข้ามาหลายๆช่องทาง บางคนก็ มี เงินจากต่างประเทศเข้ามาให้ได้รับด้วยนะครับ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ชาววันเสาร์คนโสด ความรักถ้าว่ามีก็จะเป็นรักที่ไปเรื่อยๆนะครับ ที่อาจจะไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกในความรักนะครับ ไม่ว่าความรักจะเกิดขึ้นในใจแล้วก็ตาม ก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นต้องมาเดาใจนะครับ ถ้ามีความรู้สึกอย่างไรก็แสดงออกไปนะครับ จะได้ ไม่เป็นเรื่องยุ่งยากในความรักที่ให้คนอื่นมานั่งเดาใจอยู่นะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับ ความรักก็เป็นไปเรื่อยๆ ทำอะไรก็ซ้ำๆเดิมๆนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่จะเป็นสิ่งเซอร์ไพรส์ให้เกิดความหวานให้เกิดความโรแมนติกขึ้นมานะครับ ในเรื่องของสุขภาพก็แข็งแรงดีนะครับแต่การอยู่นิ่งๆนานๆก็อาจจะทำให้ ลดความแข็งแรงลงได้นะครับก็ควรที่จะขยับเขยื้อนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอบ้างนะครับ ก็ขอให้ชาววันเสาร์การงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงรายวันซึ่งเป็นดวงประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิด ก็ได้อ่านครบทั้งเจ็ดวันเกิดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังและก็ขอขอบคุณทุกการกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ